สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ เอาวันนี้ก็ใส่เสื้อสีเดียวกัน
แมน
<laughs> วันนี้มาเจอกันจักโมงบุ
ค่ำๆ
ค่ะ
กว่าจะลงคลิปกะน่าจะประมาณหาโมงแลงพุนละเออ
ค่ะเส้นซองตะออกมาจะนางเว้าคู่กันค่ะท่านผู้ชมมือนี้
จ้า
เห็นหน้าหนูนี่คลิปที่สามหรือสี่แล้วบ่มือนี้
<laughs> อยู่นำกันเบิดมื้อ
ค่ะ
ทุกวันนะคะแห่งช่วงนี้ใกล้มือเลขออกแล้ว
แมน
แห่งสิเห็นดู
จ้ะมื้อนี้
แต่ละมือนี่จะมีคลิปไลฟ์เป็นพิเศษ
อืมมื้อนี้ยิบหยังนึงยิบหกแล้วเนาะ
ยี่สิบหกแล้วค่ะ
เดือนนี้มียิบเก้าเนาะอีกสามวัน โอ้ยไก่แล้วไก่แล้วเซียนซอง แต่ว่าจักไปใส่เบิดบ่เบิ่งคลิป
อืม แมนอยู่ เป็นหยังหือเฮาสิเฮ็ดจังไดดีหือเพิ่นไปไสหือ
หนูก็ว่าอยู่ที่จังใดหรือเฮาสิเซาลงให้เพิ่นเบิ่งบ่
เอ้าจังสั่นบ่ผู้ทานเด้เพิ่นสิว่าจังใดสั่นคันเพิ่นผู้ทานน่ะ
นั่นตัว โอ้ย หนูถ้าสิเฮ็ดจังใดให้โทรมาเอาบ่
เอาจังใดกะผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์ซอยก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ต้องการแชร์หลาย ๆ เนาะ
เรื่องสิบ่เฮ็ดติ
แม่นบ่
อืมโพดบางคนก็ว่าเฮาบ่ลงคลิป
เอ้า
สิอ่าหลักสิบบนเดินดีทำไมไม่ทำเพิ่นว่า
จ้า
บ่ทำจังใดคุณแม่บ่แม่นสี่ห้ามื้อแล้วบ่ที่เฮาลงไปเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นหาบ่เห็นบ่หือหือจังใดหือ
คุณแม่ แต่ว่าแต่ว่าไม่มีคนว่าหลายเด้เส้นซอง
โอ้
มีคนว่าอั่นทีมงานเฮาบ่ลงคลิปเป็นเดือนแล้วว่าซั่นป๊าดบ่ลงจังใดคุณแม่
บ่ โอ๊ย
อย่างต่ำต้องมีมื้อละสามเนาะเส้นซอง
แม่นจ้ะอย่างขี้ไล่นี่อย่างแบบบ่ว่างบ่มีเวลานี่ต้องสามคลิปเป็นอย่างน้อย
คัน จ้ะคันว่าเฮาบ่ลงคลิปคันว่าเบิ่งเลขเจ๊ใหญ่อยู่นี่นะอิหยังวะหนูคืองงนำคุณแม่แท้
อืมเนาะ เห็นเห็นคลิปเดียวบ่หือหือจั่งใดหือเฮาสิลงแตะแจใหญ่คู่มือบ่บ่หือ
<laughs> จ้ะแต่ว่าแต่ว่าอ่ะมันมีอีเมลมาหาหนูอยู่ที่เส้นซองอาจจะเป็นได้ว่าคุณแม่อาจจะไปเห็นบอกว่า อ่าช่องของคุณจะถูกปิดกั้นการมองเห็นจะต่ำลงมาอีกระดับหนึ่งมันว่าจั่งซี้เด้
เอ้า
จะเป็นอยู่ประมาณเดือนหนึ่งอืมคือจะเขาถูกปิดกั้นการมองเห็นจังซี่
จ้ะ
อ่า เวลาบางคนนี่เวเวลาเขาลงคลิปไปเวอ่า เวลาเพิ่นติดตามเพิ่นสิกดกระดิ่งไว้แม่นบ่อันนี้กระดิ่งก็บ่ขึ้นมันว่าต้องพิมพ์เข้าไปที่บอกว่าช่องแล้วก็ไปคลิกคำว่าวิดีโอค่อยจะได้ดูบ่ได้ว่าติ้งเข้าไปแล้วกดเข้าไปเบิ่งบ่เห็นเลยเพิ่นว่า
จ้ะ อืม เออเป็นเพราะอิหยังน้อ
มันก็เป็นแบบนั้น นี่ล่ะอาจจะเป็นนี่ล่ะตามคือหนูว่านี่ล่ะที่มันส่งอีเมลมาหาเรา
อาจจะเป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่บ่ค่อยกดไลค์กดแชร์ให้เราบ่
แม่น แต่ว่าเป็นดูได้ของหนูเป็นดู เป็นเทื่อละ
อืม
สิบกว่ามื้อแล้วก็หายไปแล้วก็สิมาดันขึ้นอีก
อื
เป็นเป็นนี่เป็นดูอยู่เขาพอพอเข้าใจอยู่อันนี้เนาะ
ม อืม จ้ะ
จ้ะอันนี้ก็ฝากเลยเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะถ้าถ้าบ่มีไลค์บ่มีแชร์นะคะบ่มีวิวนี่เฮาก็อยู่บ่ได้สิได้ไปหาแนวอื่นเฮ็ดเดะบาดนี้
จ้ะ แม่น ได้ไปหาตัดอ้อย
โอ้
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้คุณแม่สิบ่ได้เบิ่งเลขเลยเด้คันคุณแม่บ่กดให้ที่สำคัญเลย
ย
อย่าอย่าข้ามโฆษณา
แม่นจ้ะ
เนาะ พอได้ค่าปลาทูลูกหลานแหน่คุณแม่จ๋า
แม่นแม่นจ้ะ
อ่ามื้อนี้เราก็จะมาแจ้ง เลขมีที่มาชุดสามตัวตรงๆแปดหางแตกเนาะเซียนซองเนาะ
แม่อ่า แปดหางแตก
แต่ว่างวดนี้ให้มาแค่เจ็ดหางเพิ่นว่ามันชนกันมันก็เลยให้เจ็ดหางค่ะ
โอ้
เลขมันชนกัน
หน่อยก็เก่า
อีกนึงมันจะเป็นสี่ สี่ห้าหกแต่ว่าเพิ่นให้มาเรียกมาที่เป็นสี่หกห้าเพิ่นก็เลยตัดไปเลยจ้ะ
อืมตัดออกเพื่อจะได้เบิ่งแบบกระชับแน่จักหน่อยเนาะ
แมนแมนจ้ะก็เลยเหลือเจ็ดหางเนาะ
เอ้าเป็นหยังหนูเบิ่งตัวเลขแล้วงวดเมื่อกี้เนาะกะหนูคือจังว่าเลขบ่เข้าเป็นหยัง เอฟ ซี คือถามหาใจบุญเป็นเพราะอีหยังเนาะ
บ่เข้าจังไดเซียนซองมื้อเช้าวันหวยออกคุณแม่โทรมาบอกว่าฟันไปเลยลูกเก้าหนึ่งห้าของเจ๊ของเจ๊ใหญ่มันเป็นเก้าห้าหนึ่งมันบอก
อ่า จ้าจ้า
ของเพิ่นเก้าหนึ่งห้านี่ล่ะ เอฟ ซี จะจับตามองที่เพิ่นเน้นตัวใดจังซี่นะเซียนซอง้
โอ ยกับผมสำพ่อแม่น
เซียนซองบ่ได้เน้นบ่ โอ้
เช้าวันหวยออกเนาะหนูก็เฮ็ดหลายคลิปคือกันมันบ่ทันเนาะ
จ้ะ จ้ะแต่ว่าหนูหนูก็ไลฟ์สดได้มื้อนั้นหนูร่วมเลยหนูร่วมหนูมาอธิบายเพิ่นก็ฟ้าวโทรมาหนูก็ฟ้าวเฮ็ดเพราะว่าย้านบ่ทันคือกัน
โอ้
อืม
น่าเสียดายเนาะนี่ เอฟ ซี หนูก็ท่าคือกันนี่เป็นหยังเพิ่นคือรอชุดสามตัวตรงๆนี่เพราะว่าเพิ่นสิท่าเบิ่งโตเน้นคือว่าหั่นล่ะแล้วไปตัดเอา
จ้ะ ค่ะ แมน
เพราะว่าเขาแทบทุกงวดเลย
ค่ะ อีหลีตั้งแต่เก้าเจ็ดอ่าตั้งแต่เพิ่นให้หกเก้าหกเก้าเจ็ดเนาะเออหกเจ็ดเก้า
จ้าจ้า จ้า
แล้วมันแตกอะไร
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าเจ็ดเนาะเผื่อมันแตกสามตัวนั่นล่ะ
แมน งวดถัดมากะเอ่อมีมีผ่านงวดเอ่อหกสามแม่นบ่งวดนั่นไปอ่าแล้วก็
ศูนย์หกสามแมนแมนค่ะนี่ผ่านงวดเดียว
มาเข้างวดเมื่อกี้
จ้ะ
โอ้
นี่แหละนานาจับตามองนี้เนาะ
เอาเอา แล้วบัดนี้เพิ่นจะเน้นมื้อใดใจบุญเพิ่นเพิ่นมีตัวเน้นนี่เพิ่นจะให้เช้าวันหวยออกเลยบ่ปกติแล้ว
ปกติเพิ่นก็ให้อันก่อนวันอ่าก่อนหวยออกหนึ่งวันอยู่แต่ว่าบางงวดก็ให้เช้าวันหวยออกบางงวดก็ให้เป็นตอนแลงสิแม่เซียนซอง
อืม
ทางที่เฮาเว้าบ่ทันเฮาก็เอามาเป็นตอนเช้า
อืม
<coughs> ขอโทษเด้อค่ะคุณแม่หนูคันคอ ถึงไข้ของแต่เช้า
ใจบุญว่าสบายหลายมื้อแล้วโอ้ยบ่สบายปานใดก็ได้มาเว้าคลิปคือเก่า
จ้ะ แม่นจ้ะ แม่นบ่ได้ดิเพราะว่าคิดฮอดคิดฮอดคุณแม่
อืม
เอฟ ซี เนาะ
จ้าจ้า
จักหน่อยเซียนซองก็สิติดจากหนูไปที่เรียบร้อย <laughs> กำลังจามฟิ่งๆจ้ะ
ติดไปนำกันเดี๋ยวมันสิย่านกันได้เลื่อนเออ
จ้ะ
เอาเข้าสู่ตัวเลขเข้าดีกว่าอ่า
โชว์เลยบอกตอนนี้กี่นาทีแล้วนี่ อ่ะ
อ่านก่อนดีกว่า
เอาอ่านหน่อยเซียนซองอ่านเด้อแล้วจังจับโชว์เนาะ
จ้า อ่าโอเค เนาะเดี๋ยวค่อยโชว์เนาะเพราะว่า เอฟ ซี มีเอ่อเขาเอิ้นว่าหยังมีหลายอายุนะคะบางเทื่อคุณพ่อคุณแม่เพิ่นแคปหน้าจอบ่เป็นแล้วก็สายตาบ่ค่อยดีแล้วนะคะ
จ้ะ
อยากจะจดตาม อยากจะให้เฮาอ่านชัดๆก่อนนะคะ
จ้ะ
ค่อยโชว์นะคะ สำหรับชุดสามตัวตรงๆนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดเนาะงวดนี้ได้มาเจ็ดหางเท่านั้นนะคะ ตัวแรกนะคะ สี่หกเก้า ตัวที่สอง สี่หกสอง ตัวที่สาม สี่หกห้า ตัวที่สี่ สี่สามหก ตัวที่ห้า สี่สองหก ตัวที่หก ห้าสองหก ตัวที่เจ็ดนะคะ เก้าสองหกค่ะ
งามอยู่ดีเนาะ ถ้าว่าหนูมักตัวใดเด้จับตัวตัวได้นี่
จ้ะ
นี่นี่นี่
นั่นนั่น
เพราะว่าหนูมักหกหา
ใจบุญมักสี่หกหาพันอันนี้ส่วนโตใจบุญเด้ออย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไปวงกลมอย่าเฝ้า
ค่ะ จ้ะ อืมอย่าฝ่าวเด้อแม่
โมเมนโตเน้นเพิ่นเด้อจ้ะอันนี้ใจบุญเพิ่นมักส่วนโตเนาะ
จ้ะ หาแคปที่นี่แม่
อ๋อนี่
แต่ว่าซีอยู่หลักร้อยทุกหลักเลยนะเออ
แมน
แต่ว่ามีมีหางสุดท้ายเพื่อจะมีสองหางที่บ่มีซีเนาะค่ะ
เท่าที่สังเกตที่หนูอ่านเมื่อกี้นี่เนาะถ้าจะจับทางเพิ่นนี่คือต้องจับอ่าแต่ละตัวที่เพิ่นให้มานี่
จะสังเกตเบิ่ง
มันสิมีเลขใดหลายที่สุด
สี่หก
แมน
เนาะนั่น
นี่ล่ะหนูกำลังสิเว้านี่ล่ะสี่หกหลายหลายแม่มีแทบทุกหางในเจ็ดหางนี่นะคะ
เนาะ อีหลีอีหลี สี่หางพุ่นน่ะสี่หาหางเนาะ
สี่หกกับสองหกบอกฮึโอ้ย
จ้ะ ก็ก็บ่แน่
งามงามงามเอาจังใดก็ต้องหารุ่นเนาะว่าเพิ่นจะมาเน้นตัวใดเนาะเดี๋ยวงวดนี้สิไทยทางใจบุญนะเปล่าถามเพิ่นแน่
จ้าเพิ่นเน้นตัวใดเนาะ <laughs> อันนี้ก็เขียวเอาเด้คุณแม่ที่จริงมาตั้งแต่ประมาณเลขออกสามสี่มื้อเพิ่นจะส่งให้เฮาเนาะ
อืม
อันนี้แซ่ส่งก็ถามว่ามาไปมาไปมื้อใจบุญก็โทรถามเพิ่นมื้อเช้าก็เลยเพิ่นก็เลยส่งให้บัดนี้เลขหลักร้อยก็มาแล้วเด้อ่าไม่ใช่วิ่งบนตัวเดียว
อ๋อมาแล้วบ่ใจบุญ
จ้ะมาแล้วมาแล้วแต่ว่างวดเมื่อกี้หลุดเนาะ
จ้าจ้าแต่ก็บ่เป็นหยังเลขมีเขามีหลุดเป็นเรื่องปกติ
งวดนี้มาแล้ว จ้ะ
นะคะ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเป็นเบิ่งเป็นแนวทางเพิ่นฮู้ว่าแนวทางก็คือแนวทางเนาะ
ค่ะ แม่นแม่น โอ้ยก็ต้องว่าแปดงวดแล้วเนาะ
โอ้
แปดเก้างวดติดแล้วเนาะ
ยก็ว่าเนาะ จ้า
คันบ่ถูกบ่ได้เพิ่นก็เปลี่ยนสูตรปั๊บโลดเด้คุณแม่ก็ได้เพิ่นอยากให้คุณพ่อคุณแม่ถูกคือกันเด้แซ่นซ่อง
แม นเพิ่นบ่ได้อ่าบางท่อนบางคนเนาะ
จ้ะ
จ้ะผู้บ่ค่อยหวังดีปานใดนั่นล่ะเพิ่นก็สิว่าอู้ซับไปซับมาเดี๋ยวอันนั้นอันนี้อิหยังจังซี่นะคะ
อืม จ้ะ แม่นค่ะ
ที่จริงแล้วคนบอกเลขนี่เพิ่นบ่ได้มาบอกซื่อๆดิถ้าเพิ่นบ่อยากให้คนถือนำนี่เพิ่นจะบ่มาบอกอ่าบางเทื่อคอมเมนต์หยังเว้าหยังก็อยากให้เห็นอกเห็นใจเพิ่นแหน่เนาะบ่มีไผอยากให้เสียเงินเสียทองดอก
แม่น แล้ว จ้ะแล้วเพิ่น แม่นแม่นจ้ะแล้วก็เพิ่นบ่ได้เรียกร้องอิหยังเพิ่นให้เป็นเป็นแนวทางเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
เพิ่นบ่ได้ว่าเออต้องมาเข้ากลุ่มจั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นบ่ได้ว่าดอกจ้ะ
แม่น
เพิ่นก็เอาแนวทางมาเออเพิ่นได้มาเพิ่นก็โทรมาบอกจั่งซี้ล่ะคือจั่งคุณแม่น้อยอิหยังจั่งซี้ล่ะนี่ล่ะก็ฝากของคุณแม่น้อยนำเด้อค่ะเพราะว่าคุณแม่น้อยบอกมาแล้วว่าจะบ่ให้เบอร์โทรนะคะไม่ให้เบอร์โทรให้ดูทางช่องเอา
จ้ะ อื ม ทางหนูก็ขอหลายหลายเทิงทางไลน์ทางคอมเมนต์จักสิว่าจั่งใดเนาะแม่เพิ่น
อืม จ้ะ แม่นเพิ่นเพิ่นบอกมาแล้ว
ให้เบิ่งตามช่องเอาเอาแต่แนวทางที่ให้ทางช่องนำเสนอก็พอนะคะเพิ่นบ่มีเวลามา
จ้ะ ค่ะแม่นจ้ะ เพิ่นบ่มีเวลาเอาหลาน
รับโทรศัพท์ดอกเนาะ
แม่นแต่ไทบ้านเพิ่นโทรหาเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่รับคันบ่เชื่อลองไปฟังในคลิปหนูเอาลงทุกตามที่คุณแม่เว้าแล้วก็อยากให้อยากให้ เอฟ ซี ฟังจั่งซี้น่ะจ้ะ
จ้าจ้า
ว่าเพิ่นจะเว้าแบบใดบ่แม่นเฮาบ่แม่นว่าเฮาแพงเดะ
จ้า
เพิ่นบ่อนุญาตเฮาสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เพิ่นด่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดแซ่นซองแม่นบ่
แม่นแม่นจ้า
นั่นล่ะ
บางเทื่อก็ต้องเว้นระยะเนาะความเป็นส่วนตัวเพิ่นนำแน่นะคะ
จ้ะ
เพิ่นแบ่งปันแนวทางมาฟรีๆก็เอาละเอาแต่ตัวเลขเพิ่นโลด
อืม จ้ะ
คือกันโอ้ย
เอ้ยเมื่อกี้นี่หนูยังบ่มักเนาะเพิ่นให้สามเก้าห้าตรงๆโทรเป็นสิบสิบสายเส้นสองเฮาอาจจะบ่มีดวงก็เป็นไปได้
แม่น
อาจจะบ่ดวงทันได้มาบ่
จ้ะ
ท่านได้มาบอกสู่ เอฟ ซี ฟังบ่งวดนี้ล่ะเพิ่นบอกว่ากล้าซื้อบ่เพิ่นว่าเพิ่นว่าอย่าซื้อเจ้าเดียวเด้อเขาสิโกงให้ซื้อเป็นสิบสิบเจ้า
จ้ะ พุ่นน่ะมีการแนะนำบ่
มั่นใจแฮง <laughs> แต่ว่ามันก็ฝันดีอีหลีเด้
อืม
มื้อสุดท้ายมื้อมื้อวันพระใหญ่น่ะเซียนซอง
จ้ะ
ฝันว่าเขามาขายหมูว่าซั่นมาขายหมูเขาแล้วเขาเลยมาฮ้องว่าแม่แม่เอาหมูบ่เหลือสามถุงสุดท้ายว่าซั่น
จ้ะ
เพิ่นเลยว่าเอาแล้วนะเอาเบิดเลยเพิ่นก็หอบเอาในหมูไม่ได้ถุงใหญ่ๆเนื้อหมูน่ะ
อู้ได้หอบเอาพร้อม
แม่นจ้ะหนูก็เลยว่ามันสิแตกพอสามตัวอยู่คุณแม่
โอ้ย
เออ
แต่ว่าเลขเพิ่นนี่งามอยู่ดิแต่ว่ามันก็คือดังแท้จ้ะนี่
จังว่าใครอยู่ใจบุญได้ก่อนหน้านั้นที่เพิ่นบอกเพิ่นบอกเพิ่นโทรบอกแต่ตอนงวดเลยเด้ที่เฮาสัมภาษณ์เนาะ
นั่ น จ้าจ้าแม่นแม่น
ตอนนั้นมันยังบ่อั้นก็เลยได้อยู่
อื
จ้ะ
มเราก็มีบางพื้นที่ล่ะบางพื้นที่ก็อั้นบางพื้นที่ก็ยังพอหยิบจับได้อยู่นะคะก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ
จ้ะ แม่นจ้ะ จ้ะ
บ่บอกดอกในคลิปนี้ให้ไปเบิ่งคลิปแม่น้อยเอา
<laughs> ไปเบิ่งโลดปล่อยไปแล้วเนาะ
แต่ว่า เอฟ ซี สิฮู้แล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นติดตามอยู่เรื่อยเพราะว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าแม่น้อยนี่เป็นกระแสพอสมควรเนาะ
จ้ะ แม่นแม่นดังดัง ห่วยดังทอเจใหญ่แล้วเด้เดี๋ยวนี้เจน้อย
อีหลีบ่อยู่นี่เจ๊น้อยร้อยเอ็ดนี่นะ
แม่น
เอาเอามาลุ้นกัน
ลง จ้ะเอาโอเคเนาะเจนสองเนาะ
จ้าคลิปนี้เอาเดี๋ยวขอฝากอีกอย่างหนึ่งเนาะสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่ล่อโตเน่นนะคะแล้วก็ทักมาถามแน่นะคะหนูอยากจะแจ้งทางนี้เลยเพราะว่าตอบบ่ไหวนะคะ
จ้ะ
เพิ่นสิเน้นตอนไหนเพิ่นสิให้ตอนไหนสำหรับตัวเน้นของเจใหญ่เฮาสองคนกับบ่ฮู้คือกันนะคะคือต้องรอแนวทางจากเจใหญ่เท่านั้นนะคะจังใดกะอยากให้
แม่นจ้ะ
เอฟ ซี รอดูทางช่องนะคะเพิ่นปล่อยมาปุ๊บนำเสนอให้ปั๊บแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อแลงสิทำทำท่าโทรก็สิเพิ่นว่าเน้นตัวใดสิร้อยเอามาบอกนะคะคุณพ่อคุณแม่
นะคะ จ้า <laughs> อาคลิปนี้ก็ชัดเจนเนาะสำหรับชุดสามตัวตรงๆนะคะลองพิจารณาเบิ่งชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะทางช่องเอามานำเสนอให้เป็นแนวทางเนาะบ่มีไผฮู้ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะอาคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ